วันนี้พี่นุ๊กมีอะไรที่อยากจะบอกกับพี่ปุ๋มไหมครับ สักขีพยานเยอะเลย วันนี้เราเรารู้สึกว่าเรามีความสุข และคงจะมีแต่เชื่อว่าว่าคงจะมีคำพูดที่อยากจะให้ให้ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆที่จะเป็นแม่ของลูกในวันข้างหน้า ได้รับฟังเรียนเชิญครับ
ก็ขอบคุณเขาครับ ต้องขอบคุณเขาที่เขายอมให้ผมใช้ชีวิตร่วมกับเขา แล้วก็ดูแลเขาจากนี้เป็นต้นไป แล้วก็ต่อต่อหน้าในส่วนของทางญาติ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นสักขีพยาน ก็จะขอสัญญาตรงนี้นะครับว่าต่อไปนี้เป็นต้นไปก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เราก็จะฟันฝ่าแล้วก็ไปด้วยกันตลอด
ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ